ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมเพราะผมนะครับไซมอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน square ของทหารนายร้อยกันอีกหนึ่ง square กันดีกว่าครับทุกคน เรื่องบนกันดีกว่า เฮ้ยทำไรอ่ะไปละ เอิม ทำไมเธออยู่ที่นี่ล่ะ เกี่ยวกับนะ เธอน่ะดูน่าเชื่อถือและเพิ่งกลับมาจากพื้นที่ถูกยึดครอง มันน่ะได้พิสูจน์แล้วนะว่าเธอน่ะแข็งแกร่ง ดีขอบคุณ คุณรู้ไหมทำไมที่นี่น่ะถึงไม่มีสัตว์ประหลาด แม้ว่าพวกเราน่ะจะขาดอาวุธแต่ทหารก็ยังมีขวัญกำลังใจ ที่นี่น่ะใช่ป้อมปราการที่แท้จริงแต่ก็ยังไม่มีสัตว์ประหลาดสักตัวเลยนะ พวกเขาทั้งหมดบอกว่ามันเป็นเพราะการนำทางของนักบุญนักบุญน่ะคุ้มครองพวกเขา มันผิดแล้วนะ เธอรู้ไหมว่าความจริงคืออะไรในที่สุดน่ะฉันก็คิดออกหลังจากที่เธอมาที่นี่นะ ใช่เกลือไงเอ๊ะเกลือเกี่ยวอะไรวะ เกลือเหรอ สัตว์ประหลาดพวกนี้น่ะกลัวเกลือ ฮะ ที่นี่น่ะคือฟาร์มเกลือจะมีความเป็นไปได้อะไรอีกบ้างล่ะนะ ฉันวางแผนไว้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกหนังสีเขียวโสโครกกับพวกสัตว์กลายพันธุ์นะหรือความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังของมันนั่นนะก็จะถูกทำลายลงอ่ะ เวลานี้น่ะพวกด้านบนน่ะอยากให้พวกเราล่าถอยนี่มันโง่มากเลยนะ มีอะไรพอฉันน่ะทำได้บ้างนะ มันบังเอิญว่าฉันกำลังขาดแคลนกำลังคนนะ อยู่ทางทิศตะวันออกหมู่บ้านเพอร์รันเวย์มีกลุ่มทหารรับจ้างอยู่ใกล้เพื่อช่วยเหลือฉันนะ หากพวกเขายังมีชีวิตอยู่ให้ส่งจดหมายนี้น่ะให้ถึงพวกเขาและกลับมา โอ้แค่นี้เองเหรอ ใช่ แค่นั้นแหละนะ ตอนนี้พวกเขาน่ะกำลังตั้งค่ายป้องกันกันอยู่ที่หมู่บ้านเพอร์รันเวย์นะส่งจดหมายไปที่หมู่บ้านเพอร์รันเวย์นะผม กับให้ค่ายทหารรับจ้างที่อยู่ใกล้เคียงนะผมรางวัลคือ1เหรียญทองแดงใหญ่นะครับ อ่าฮะ ตกลงนี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะ ลงมือเร็วเข้าล่ะแล้วฉันน่ะจะกลายเป็นฮีโร่เหมือนนักบุญที่กอบกู้โลกยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า What the fuck แล้วเราอ่ะไม่กลายเป็นฮีโร่บ้างอ่ะอยากเป็นฮีโร่บ้าง ไอ้ยา เอาละครับทุกคนผมก็แค่ออกเดินทาง ไปข้างนอกนะผมแล้วก็ไปที่สถานที่นะผมหมู่บ้านพันเวสักอย่างนะครับ ออกกำลังไล่ล่ากลุ่มผู้ลี้ภัยเหรอ ได้เวลาฮีโร่ ไหนวะอยากใส่ตะเกียงมากนะครับแต่ผมถือดาบสองมือไง ไหนวะเสียง นี่มาทุกคน ระลอกแรกนะ พวกก๊อบบินโสโครกนะทุกคนเดี๋ยวผมคอยคุ้มกันดีๆดีกว่า ทางแตกนะครับ จบสวยพี่สวย แตกไปซะ ขอบคุณครับ มาตีมาขอตีตรงทีนะผม เราเป็นฮีโร่นะผมเราต้องช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากนะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มองไม่เห็นเลยนะผมทรมานมากนะผมตรงนี้ <laughs> นี่แหละครับเป็นสาย ดาบสองมือนะผมต้องทำใจนะครับ เวลาเสื้อผ้าหลุดนะทุกคนเดี๋ยวผมใส่เสื้อผ้าแป๊บนึงนะ เฮ้ย เสื้อคลุมพังนะทุกคน ไม่นะ นี่แน่โหเสื้อคลุม ตีมั่วตีมั่ว ไงต่อ มีตวงเหรอ ไอออกโสโครก ตีมา อุ้ย ช่วยด้วยเซรี นั่นแหละเรียบร้อยครับ โอเคเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่านะผมเดี๋ยว ผมจะไปที่ผู้ลี้ภัยนะผมอะไรปรากฏตัววะ ปีศาจเนื้อปรากฏตัวขึ้นนะผม เวละ ออกจากนะครับโอเคนี่ได้นะผม ค่ายทหารรับจ้าง เอ๊ะ พวกออกปรากฏตัวแล้ว ออกที่ไหนเหรอ ตายซะ อะไรเหรอคุณกำลังพูดถึงอะไรเหรอ หยุดนะไอ้โง่ เขาบอกมาให้ฉันอย่างระมัดระวังนั่นคือคนที่ยังมีชีวิตน่ะ อยู่ทำอะไรอยู่เหรอรีบเข้ามาสิ โอเคโอ้โหค่ายแค่นี้นะผม ฉันน่ะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับผู้คนนะ ในเมืองปาซิลิสอย่างนั้นเหรอใช่ฉันน่ะเป็นผู้อพยพจากเมือง เมื่อกี่เดือนก่อนเองนะ แล้วเธอทำอะไรที่นี่ล่ะที่นี่คือนรกสนามรบนะ เออ ฉันแค่ผ่านมาน่ะ ผ่านมางั้นเหรอ ใช่ฉันอยากกลับบ้านน่ะ เกี่ยวกับนะทุกคน ดังนั้นสถานที่แห่งนี้น่ะคืออะไรเหรอและคุณน่ะทำอะไรที่นี่เหรอ พวกเรากำลังพยายามช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่ออกจากเมืองอะนะ ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยเหรอคุณไม่ใช่ทหารรับจ้างเหรอคะ ใช่เดิมทีแล้วฉันน่ะเปิดโรงแรมเล็กๆบริเวณท่าเรือตะวันตกของเมืองซึ่งมีครอบครัวและลูกๆของฉันอยู่นะ เราก่อตั้งกลุ่มทหารรับจ้างเพื่อค้นหาครอบครัวของเราแต่ตอนนี้น่ะเราก็ประสบปัญหาเช่นกัน เราไม่สามารถช่วยใครได้เลยนะ กระทั่งนำคนของเรากลับไปด้วยนะ เขาน่ะเป็นเพื่อนที่ดีสุดของฉันนะและฉันน่ะจะต้องพาพวกเขาหนีกันมาให้ได้เลยถึงจะเป็นศพก็ไม่เป็นไรนะ ฮะ อะไรกันเนี่ย มันมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอ เดี๋ยวผมต้องนอนพักให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็ ไล่วางกับดักเลยเนาะ ไอ้พวกคนนี้แม่งโหดร้ายจัด ถึงขั้นเป็นงานหินสำหรับผมนะรอบนี้นะครับ ผมไม่เคยเจอ monster แล้วก็พวก orc เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ อ่ะ เก็บหินก่อน มาเดี๋ยวผมเก็บพวกนี้ไว้ก่อนนะครับไม่ให้พวกเขานะออกไปข้างนอกนะครับทุกคน มานี่มานี่มานี่ทุกคน น้องเซฟิลีน่ะอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันอ่ะอยู่อย่างเงี้ยจะได้ไม่โดนพวก monster ยิงนะครับ มาตรงนี้ ตรงนี้หน่อยนึง โอเคน้องอย่างนี้นะ ส่วนพี่เบิ้มมานี่พี่เบิ้ม เองอ่ะต้องเป็นคนรับมือรับตีนตรงนี้เลย คล้ายๆเป็นฝาประตูบ้านนะทุกคน ถอยไป รอนะครับ แล้วผมก็ต้องไล่วางแถบทุกคน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ พวกมันมาละตอนนี้ ครับคือพวกมันอยู่ไหนอะ โอ้กับดักตัวเองนะผม เรียบร้อย มามามาเดิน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 มา เฮ้ยเป็นขบวนเลยวะเฮ้ย มานี่มานี่มานี่ <laughs> มานี่มานี่มานี่สาวสาวหนุ่ม นั่นแหละดีมาก แล้วก็เข้ามาทางนี้สิ ครับ คน ไอ้พวกนี้มันต้องเข้ามาทางนี้แน่เลยผมว่า 1 2 3โอเคผมต้องวางแถบกันไว้นะครับเพื่อความ ผมทำเนี่ยเพื่อชนะนะทุกคนเพราะว่าด่านนี้มันยากมากๆนะครับ ถ้าไม่ทำผมก็คงจะนั่นแหละ เป็น เหยื่ออีกคนนะผม <laughs> ทางนี้ทางนี้พวกกอบบินหน้าโง่ ขอปลาไอ้พวกพี่เดียวมึงอ่ะ ทางนี้ครับสุดรอ มาตัวเดียวด้วย หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย ค่อยๆจัดการไปทีตัวทีตัวเนาะ โอ้ โอ้ย มันปาแล้วก็บิ้นมานะคุณ อุ้ย เอาเรื่องอะเนี่ย โอ้ย โน่นไปตีกอปปี้โน่นโอ้โหให้ตายเลย เดี๋ยวไหวเนี่ยผมเปิดไปตีชาวบ้านในกันนะทุกคนโคตรงานเข้านะครับ เฮ้ยมันเห็นอีกเหรอ ไอ้นี่แม่งเจ้าเล่ห์ว่ะ แม่ง โกรธนะ ปาหินใส่หัวแม่งครับพี่ แล้วมันไม่ยอมเข้ามาเลยนะครับไม่ยอมเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะ งั้นก็มา วัดกันเลยดีกว่าป่ะ เฮ้ยผมเจ็บอยู่นี่หว่าเวท ครับทุกคน โอ้ย ไม่ตามมา โคตรเจ็บนะทุกคน เอาไงดีวะ Explosion ชอบปลา ลูกกระบิดมานะทุกคน โอ้ย โอ้ยเซริยา โอ้ย อาวุธหลุดนะ ฉันไม่รู้ว่ามาทำไมนะแต่ฉันคิดว่ามันก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เราขับไล่มันออกไปได้แล้วเหรอนะ อ้าวง่ายจังวะ นึกว่ายากนะทุกคน คุณได้ กระปูม้ามาใช้นะทุกคนมันคืออะไรวะ เอาไว้ว่าเพศของม้านะครับ แรงปะวะ <laughs> อยากลองอ่ะ เอาละเหมือนจะจบลงแล้วนะพวกเราน่ะยังมีชีวิตอยู่ผมเจ็บมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมขอกินยาแป๊บหนึ่งนะครับ ยาสีแดงนะผมรักษาการบาดเจ็บนะครับ ทำได้ดีมากเลยนะไม่คิดว่าเธอน่ะ จะอยู่รอดได้ถึงขั้นนี้นะ ซองจดหมายนะทุกคน มีซองจดหมายมาจากคุณหัวหน้านายร้อยน่ะ มันควรจะให้สำหรับคุณนะหรือเปล่าใช่ไหม จดหมายกันเหรอ ใช่บอสจากป้อมปราการน่ะ เกลืองั้นเหรอใช่เกลือ เขามาถึงอะไรเกลือเหรอ นอกจากเกลือแล้วนะเขาพูดเกี่ยวกับการกอบกู้โลกอีกบ้างนะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ดูเหมือนว่าเขาน่ะจริงจังกับเรื่องนี้มากเลย ฉันน่ะปกป้องทุกคนไปมากมายแค่ไหนเพื่อนของฉันน่ะตายไปมากมายแค่ไหนพี่น้องของฉันเพียงเพราะพวกมันกลัวเกลือโง่ๆเนี่ยเหรอ ใช่ และคุณโอเคไหมเนี่ย โอเคนะทุกคนแล้วผมขอ กลับไปเมืองก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวสักแค่ต่อไปพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะ สวัสดีฉันส่งจดหมายของคุณแล้ว โอ้ดีมากเลย พวกเขาน่ะคงมีความสุขที่ได้ทำหน้าที่กอบกู้โลกใช่ไหม ก็ไม่เชิงหรอกนะ เขาดูโกรธและพูดอะไรโง่ๆสักอย่างน่ะ นี่ก็คล้ายกับเขานะ เขาเหรอ ลืมมันซะ คุณสมควรได้รับมันรับมันไปซะ ขอบคุณเฮ้ย ตรูเสี่ยงตายไอ้ห่าได้แค่หนึ่งทองหนึ่งเหรียญทองแดงใหญ่โอ้โห คือ monster มันโหดมากทุกคน ทำไมให้มาแค่นี้วะ โกรธ โอเคไปแล้ว รู้สึกหัวร้อนนะครับ อ๋อฟาร์มเกลือทุกคน กดผิดนะ ซื้อขายดีกว่านะคนเดี๋ยว ผมก็ นอนก่อน โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมรับฟังไซมอนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เพราะว่ารอบนี้ผมตัดหลาย take มากทุกคน แล้ว เราน่ะก็ขอค่าตั๋วคนละ1 sub ด้วยนะ ถ้าคนที่กดแล้วนะผมอย่าลืมกดถูกใจนะผมให้กับคลิปของไซมอนด้วยนะครับ นะเจอกันนะครับผมบุย